สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดวงความรัก ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานของไพ่ใบแรก มีพลังงานของความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา มีไพ่ของความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่เหมือนการที่โดนทำร้ายมาก็ได้นะ หรือการที่คุณอาจจะพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความที่เสียใจและผิดหวังก็ได้9เหรียญเป็นพลังงานการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเอง โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวของคุณเองมากขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ชาวจัตติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นพลังงานของการที่ ชาวธาตุไฟนี่เป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความเท่าเทียมมีพลังงานการที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือมีพลังงานการที่มีสติในวันที่คุณมีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะ มีพลังงานแห่งการที่อดีตที่ผ่านมา มันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับ เป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ หรือมีคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะ หรือมีคนที่แอบสืบแอบส่องแอบมองอยากทักทายกับ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Hanged Man มันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงมันเหมือนยังติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาใครออกจากความคิดที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกหรือมีพลังงานการที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่ไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนความเข้มแข็งของคุณเหมือนความอดทนของคุณคุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวกับปัญหามาเยอะแต่ในตอนนี้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับมีพลังงานของไพ่5เหรียญในความคิด กับสิ่งที่ผ่านมาในความคิดของคุณอาจจะเป็นการที่คุณเดินตามใครสักคนหนึ่งเขาไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกันในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่เสียใจจะมีคนที่เสียดายกับความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่อยากกลับมาทักทายในความรักการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการ ตัดสินใจในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะมีพลังงานการที่อาจจะมีการที่จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในความชัดเจนหรือมีการลังเลหรือมีคนที่รักพี่เสียดายน้องก็ได้นะครับเป็นพลังงานของใต้สำรับเป็นไพ่ของการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นสามเต้าหรือเป็นพลังงานของ Third Party นะครับหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3ก็ได้นะมีพลังงานการที่ ในตอนนี้ในความรู้สึกตอนนี้การให้โอกาสในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์ในความรักครั้งใหม่ของคุณในช่วงนี้ก็ได้นะครับสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีสิ่งที่เสมอกันหรือมีพลังงานการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันการปลดปล่อยกับความมืดออกไปในความรู้สึกของคุณที่โศกเศร้าที่เสียใจคุณกำลังที่จะปลดปล่อยกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณออกไปแล้วก็ได้นะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะครับเป็นพลังงานของไพ่แมนนัทนะครับเป็นความคิดและทัศนคติที่มีต่อตัวของคุณเองการที่มีทัศนคติที่มีให้กับคนอื่นก็ได้นะการมองถึงความรู้สึกของในคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้หรือมีพลังงานการที่สติและความคิดที่สร้างสรรค์และความหวังในอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสดวงความรักเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานการที่คุณอาจจะ กลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นหรือมีพลังงานของการที่เคยผ่านกับเรื่องราวกับความรักกับอดีตที่ผ่านมาที่มันเสียใจหรือมันที่มันเศร้า มาก็ได้นะหรือมีพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันสำหรับบางท่านนะที่จะได้พบเจอกันได้สานสัมพันธ์ได้เริ่มต้นการมีพลังงานของข้อตกลงหรือคำมั่นคำสัญญาที่มีให้แก่กันและกันก็ได้นะหรือตอนนี้มีคนที่ยังกำลังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่อยากทักทายมีพลังงานของ9เหรียญเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นมีความมั่นใจในตัวคุณเองมีความสุขที่อยู่ตัวคุณเองเหมือนโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนใหม่ๆของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีพลังงานของไพ่7เหรียญนะการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความเอาใจใส่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่ทำเพื่อเขาเต็มที่ดูแลและห่วงใยเขาเต็มที่นะครับ The Lover ห้วงแห่งความรักหรือมีคนที่เอาคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่คนที่มีเสน่ห์หรือดวงที่มีเสน่ห์ในตอนนี้ของคุณสำหรับคนโสดที่มีพลังงานความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มีพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้หรือมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานช่างซ่อมบำรุงได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่คิงถือดาบทหารตำรวจได้ทำงานเกี่ยวกับความเข้มแข็งนะครับเป็นพลังงานการที่ฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองสูงคุณเป็นคนที่ผ่านมากับเรื่องราวมาเยอะเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณนะมีพลังงานความพยายามคุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณพยายามการกลับมาถือหัวใจ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้คุณอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรักในความสัมพันธ์สี่ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการที่ลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตด้วยกันนะครับเป็นพลังงานการที่เหมือนคุณกับเขากับอดีตที่ผ่านมาเคยคุยถึงเรื่องอนาคตหรือพูดถึงความมั่นคงในเรื่องอนาคตด้วยกันมีพลังงานของไพ่ของคนอดีตที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งคิงถือเหรียญเป็นพลังงานของคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่นคงมีพลังงานการที่ มีความเก่งในเรื่องการเงินก็ได้หรือคนคนนี้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญ โอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่ หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน Two of Cup นะครับ เป็นพลังงานการพบเจอคนที่เข้ามานะ มีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังที่จะต้องตัดสินใจในทางเลือกที่เป็นมือที่3อยู่ก็ได้ ในตอนเนี้ยเขาอาจจะกลับมาเลือกในความรักที่คุณเคยเต็มให้กับเขา หรือเขาไปพบเจอกับใคร เขาไปทุ่มเทให้กับใคร ใครคนนั้นก็ไม่เห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เขาทุ่มเท หรือมีพลังงานการที่มีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ มีพลังงานความคิดถึงความโหยหา ในความคิดถึงเนี่ยทำไมยังถึงยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้ว ทุ่มเทเพื่อใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาเต็มที่ดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เป็นพลังงานของไพ่7ถ้วย คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะ มีพลังงานของไพ่7ถ้วยนี่คือการที่ความฝันความหวังระหว่างคุณกับเขาก็ได้ มีคนที่คิดถึงความหวังความฝันที่มีด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานของการที่อาชีพบางท่านอาจจะพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของเพื่อนเก่าก็ได้นะครับ หรือคนคุยเก่าหรือคนคุยดีลเก่าก็ได้นะ มีไพ่ของ4เหรียญเนี่ยคือการกลับมารักตัวเอง การกลับมากอดกับความรู้สึกในตัวของคุณกับอดีตที่ผ่านมา คุณกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้ King of Pentacles เนี่ยคือการที่คุณอาจจะอยู่กับใครแล้ว คุณ support กับเขาดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมทุกๆสิ่งทุกอย่างกับเขา Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวคุณเอง การฝ่าฟันไปข้างหน้าการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่โอกาสไปให้คนเห็นคุณค่านะครับ เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนในอนาคต การวางแบบแผนและเป้าหมายในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผนในชีวิตของคุณนะ เป็นพลังงานแห่งการที่มองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ The Star ชาวกุมลัคนากุม เหมือนแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง การปล่อยกับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้ว ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวังการที่มีความสุขที่อยู่กับตัวของคุณเองซะมากกว่าก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนมีพลังงานของการดึงดูดจักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของการที่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในความรักในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานการที่มีคนที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3สำหรับบางท่านอาจที่จะได้พบเจอกับคนที่มีความ เข้าใจกันมีความเอื้ออาทรมีความเอาใจใส่การดูแลเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาเป็นคู่คนที่มีความเท่าเทียมกันความยุติธรรมกันความเข้าใจซึ่งกันและกันในสิ่งที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือน กงล้อมันเหมือนวันเวลาที่หมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันขอเช็คพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักเป็นยังไงบ้างนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับเป็นพลังงานของไพ่8เหรียญนะชาวธาตุไฟอาจจะโฟกัสถึงเรื่องเงินเงินเก็บเงินก้อนหรือมีพลังงานการที่คุณทุ่มเทกับเรื่องงานช่วงนี้ อาจที่จะยังไม่ได้ โฟกัสถึงเรื่องความรักเท่าไหร่ก็ได้นะแต่มีพลังงานการที่มีคนที่อาจจะมีการที่ได้พบเจอกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Two of Cups เป็นพลังงานของการพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Hanged Man นะคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังหรือเคยเสียใจกับเรื่องความรักมาเหมือนคุณก็ได้นะหรือคุณอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้เพราะคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจกับเรื่องความรักมานะครับเป็นพลังงานของไพ่9เหรียญโสดสวยด้วยหล่อในแบบของคุณเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวของคุณเองเป็นการที่ในตอนนี้ในความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นคนที่ ดูร่าเริงมีจิตใจที่แจ่มใสมีความอบอุ่นในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของเป้าหมายและเส้นทางมีพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งความวุ่นวายในเรื่องงานในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟด้วยก็ได้มีปัญหาบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับเป็นพลังงานการ move on การ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีพลังงานของไพ่ The Fool มีพลังงานของ The Fool เนี่ยอาจจะมีพลังงานของการที่ได้พบเจอกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านฟรีแลนซ์งานบันเทิงก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่รักอิสระก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งที่ทำให้คุณเสียใจหรือหลุดจากคุณไปแล้วมีเหมือนไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะครับเป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือมีคนที่เคยนิ่งมีคนที่เคยเงียบกันไปอยากติดต่อกลับมาพูดคุยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณถอยจากเดินลาออกมาในความรู้สึกเป็นฝ่ายคุณที่ถอยหันหลังให้กับเขาเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ เป็นการที่คุณหันออกมากับความรู้สึกมีพลังงานของไพ่6ถ้วยเนี่ยคือการที่คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยสร้างด้วยกันเคยทำด้วยกันในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีเสน่ห์ขึ้นมีพลังงานของไพ่คามาผลวิบากกรรมเขาอาจจะรู้ถึงผลการกระทำของเขาแล้วในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะทุกข์เศร้าเสียใจในความรู้สึกของเขาเป็นพลังงานความว้าวุ่นในความรู้สึกของเขาภายนอกเขาอาจที่จะดูสดใสไม่มีอะไรแต่ภายในเขารู้สึกว่ามันวุ่นวายมันว้าวุ่นไปหมดในวันเวลาที่ไม่มีคุณมีคนที่อยากกลับมาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือคนที่เคยดูแลคุณคือคนที่เคยดูแลและเอาใจใส่เขาเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการด้วยก็ได้นะครับ มีพลังงานของการที่ ในตอนเนี้ยในความรู้สึก The World นะครับเป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์เป็นสไตล์ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นหรือมีคนที่ไปเรียนรู้โลกใหม่มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมามันจะมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาไปแล้วอ่ะคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่ห่วงใยคุณคือคนที่เคยร่วมสร้างอนาคตด้วยกันเขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะชาริออตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทุกคนมีความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนตอนเนี้ยคุณอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกในตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะหรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เหมือนคู่คนที่คุ้นเคยเหมือนคนที่เคยสัญญาร่วมกันมาเป็นพลังงานของการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนที่พบกันเนี่ยเหมือนการที่คุ้นเคยกันและเหมือนการที่ถูกใจกันและกันก็ได้นะเพราะมีพลังงานการที่ คุณกับเขาอาจจะได้พบเจอกันพูดคุยกันได้ แลกความคิดหรือการที่แลกทัศนคติในความคิดระหว่างคุณกับเขาเป็นคนที่มีแบบแผนเดียวกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานการที่สำหรับบางท่านอาจที่จะได้พบเจอกันในสายออนไลน์โซเชียลแต่บางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของไพ่9ถ้วยนะคนคนนี้อาจจะไปพบเจอกันในการที่เพื่อนแนะนำหรือมีคนรู้จักแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้หรือในแวดวงสังคมของคุณก็ได้หรือในหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีความมีฐานะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินมีเสน่ห์หรือมีพลังงานของความทุ่มเทและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ มี Six of Cup นะครับ เป็นไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ ก็ยังมีการที่ยังลืมกันไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอกับคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานของไพ่ใน Page of Wands นะครับ เป็นพลังงานการที่กลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเอง หรือมีคนที่อยากส่งข้อความมาง้อคุณด้วยก็ได้นะ มีพลังงานของการที่อยากติดต่อทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีพลังงานการที่คุณกับเขาเคยมีปัญหาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน หรือมีการที่ใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่เก้าดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ มีคนที่กำลังคิดเยอะคิดมากอยู่นะครับ คนเก่าๆคนเดิมๆอาจที่จะมีการที่เขากำลังที่คิดทบทวนในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดไป คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า คนคนนี้ที่มีพลังงานของคิงถือดาบ คนที่มีเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ หรือเป็นคนที่มีอีโก้สูง คนที่ไม่ยอม อะไรง่ายๆนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Strength แต่เขาจะยอมกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ พูดคุยเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานของความคิดถึงความโหยหา กับสิ่งที่ผ่านมา Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานการที่มีต่างฝ่ายต่างที่ มี ความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ เป็นการที่ต่างฝ่ายต่างยังดูทีท่ากันอยู่ก็ได้นะ เหมือนยังที่ยังรักกันอยู่แต่เหมือน ยังมีฟอร์มอยู่ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ King of Wands นะราชาแห่งไฟ เป็นพลังงานของความทุ่มเท ความขยันมีคนที่อยากกลับเข้ามาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่9เหรียญ เป็นพลังงานของการที่มีความมั่นคงหรือการที่ทำงานในเรื่องการเงินเงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณมีพลังงานของไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการรอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะ มีพลังงานของการที่มีคนที่กำลังรอการติดต่อกันอยู่ด้วยก็ได้นะ การแก้ไขซึ่งกันและกันความคิดถึงความโหยหา มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ในความคิดในตอนเนี้ยมีฝ่าย ที่คิดถึงโหยหาซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของไพ่ การที่อยากมาเป็นความฝันหรือเป็นความหวังด้วยกัน หรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคู่คนที่อยู่เป็นความทุ่มเทเป็นความเอาใจใส่ มีความคิดถึง มีความเอื้ออาทร มีความเอาใจใส่ และอยากที่จะเป็นอนาคตกันและกันก็ได้นะครับสำหรับบางท่านนะอาจจะมีการพบเจอกับคนเก่าๆที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของไพ่ The Magician นะเป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาหรือเป็นคนที่ริเริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองอยู่อย่างเสมอหรือเป็นการเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมคุณอาจจะไปเรียนรู้หรือไปหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟเป็นพลังงานของด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ในความรู้สึกลึกๆของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยมีความเปี่ยมล้นไปด้วยความรักมีความเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นนะครับเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของเดทจบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจแต่คุณจะยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่การปิดกั้นมีพลังงานของไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการที่เหมือนยังมีพลังงานของการที่มีคนที่เคยจบกันไปหรือเคยเลิกกันไปอยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของสามไม้เท้าการที่มีเป้าหมายหรือมีคนที่วางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่การฝ่าฟันความพยายามหรือมีพลังงานของการที่มีคนที่ใจร้อนก็ได้นะการที่มีความเข้มแข็งหรือการฝ่าฟันหรือการฝ่าฟันกับปัญหาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานของไพ่7ไม้เท้าการบล็อกการปิดกั้นการมีกำแพงหรือการแข่งขันหรือความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่จะกลับเข้ามาแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่4ไม้เท้ามีคนที่มีความหวังเป็นอนาคตซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของคนที่เสียใจหรือมีไพ่ของความเสียดายกับสิ่งที่ผ่านมาถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือในตัวของคุณเองเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะ ทำได้ สุดแล้วในตอนนี้คุณอาจจะเข้มแข็งขึ้นในตัวคุณเองความอบอุ่นในครอบครัวมิตรภาพดีๆในครอบครัวก็ได้นะหรือมีการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเพื่อเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันในช่วงนี้ก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของไพ่ การฝ่าฟันนะมีพลังงานของความเข้มแข็งนะครับเป็น Queen of Pentacles นะมีพลังงานของไพ่ Queen of Cup ถ้วยก็คือเราความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกนะครับมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนมีคนที่เข้ามาเคลียร์ใจหรือมีคนที่เข้ามาชัดเจนกับคุณในช่วงนี้ก็ได้โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณมีคนที่จะพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ